สวัสดีครับ ผมพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งห้องนะครับ ที่สิตาบีชรีสอร์ทนะครับ เป็นห้องประเภท Deluxe Pool View Double นะครับ หรือเตียงเดี่ยว เตียงใหญ่สามารถพักได้สองท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในห้องพักนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก ตรงหน้าชายหาดเช่นเดียวกันนะครับ เป็นรีสอร์ทที่ เป็นประเภทห้องพักที่ ได้ทั้งสระและก็ได้ทั้งวิวทะเลในตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในห้องพักกันครับผม ครับภายในห้องพักก็จะเป็นเตียงใหญ่นะครับ หนึ่งเตียงใหญ่เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีโซฟานะครับ ขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ วางเตรียมไว้ให้เรา ตรงหน้าห้องพักก็จะมีระเบียงนะครับ ที่ติดกับพื้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสไตล์บังกะโลนะครับ เตรียมไว้ให้เราเป็นเก้าอี้ไม้นะครับ อ่าแล้วก็มีต้นไม้นะครับ ซึ่งเป็นรั้ว บังกะโลของเราให้ในตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ห้องพักเนี่ยค่อนข้างกว้างและก็โล่งและก็มีความเป็นส่วนตัว มีความรู้สึกเป็นส่วนตัว เพราะว่าเป็นสไตล์บังกะโล นะครับ เป็นสไตล์เป็นหลังๆนะครับ ตรงหน้าเตียงนอนของเราก็จะเขาจะเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้ให้นะครับ มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ซึ่งบนโต๊ะก็จะเตรียมพวก ชุดกาแฟไว้ให้ด้วยนะครับ มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ เตียงใหญ่มากนะครับบอกเลย เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับที่จะพักที่สิตาบีชรีสอร์ทนะครับ ห้องประเภท Deluxe Pool View เนี่ยก็จะสะดวก หลายอย่างนะครับ จะไปหน้าชายหาดก็สะดวก จะไปเล่นน้ำสระก็สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ตรงในห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างหน้านะครับ มีกระจกบานใหญ่ถัดออกมาก็จะเป็นโถชักโครกนะครับ บรรยากาศ รูปแบบก็ประมาณนี้นะครับ ท่านที่ เที่ยวเที่ยวบ่อยๆ แค่เห็นคลิปนะครับ ที่ไม่ได้ตัดต่อเกินจริงเนี่ยเขาก็พอจะเดาถูกแล้วว่า รีสอร์ทนี้ประมาณไหน เหมาะสมกับราคาไหมอะไรเงี้ยนะฮะครับ เราเพียงสื่อสารให้ท่านเห็นข้อมูลจริงๆ ท่านจะได้ตัดสินใจ จองทัวร์มาหลีเป๊ะได้สะดวกและก็ได้ห้องแบบ ที่ท่านต้องการเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำ จากุชิเล็กๆ อยู่แบบ outdoor นะครับ เดี๋ยวผมวนให้ดูห้องพักอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่ติดตามคลิปของเราเนี่ยนะฮะก็อย่างที่แจ้งมาคอมเมนต์กันมานะครับว่าคือเราเป็นคลิปที่แบบเราไม่ได้ถ่าย เพื่อเพื่อให้ดูดีนะครับแต่เราพยายามถ่ายให้ ลูกค้าที่จะมาเที่ยวหลีเป๊ะกับเราเนี่ยเห็นภาพก่อนที่ลูกค้า จะมาก็สามารถตัดสินใจได้นะครับ นะครับผมวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยฮะ แบบห้องพัก แบบ Deluxe Pool View นะครับที่สีตา สวยงามครับสวยงาม ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับเมื่อท่านซื้อรวมกับ รถเรือรับส่งจากสนามบินตรังหรือสนามบินหาดใหญ่แล้วก็ทริปดำน้ำที่สำคัญนะครับหากท่านจองที่นี่เนี่ยที่สีตาท่านจะไปที่หน้าชายหาดตอนเช้าเพื่อที่จะไปลงเรือของเที่ยวสนุกทัวร์ซึ่งเป็นเรือหางยาวสีม่วงนะฮะได้สะดวกมาก นะครับหรือท่าน มาเป็นกลุ่มนะครับ เช่าเหมาเรือก็ เราก็สามารถนำเรือมารับท่านได้ที่ด้านหน้ารีสอร์ทได้เลยนะครับ อันนะฮะอันนี้เราเชื่อว่าหลายๆท่านที่เห็นเฟอร์นิเจอร์ก็คงจะเดาถูกนะครับว่าห้องพักราคาประมาณนี้ท่านโอเคไหมอะไรเงี้ยนะฮะครับ อย่าลืมฝากติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับช่องทริปน่าไปแน่เราจะนำเสนอ เรื่องราวดีๆนะครับห้องพักหรือแหล่งท่องเที่ยวดีๆที่เป็นรีวิวตรงปกมาให้ท่านดูนะครับ คลิปเราบอกเลยอาจจะไม่สวยแต่เราอยากให้ท่านเห็นภาพจริงๆพอจะเดาถูกว่าถ้ามาแล้วจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ